เตรียมความพร้อมในการใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสไม่มีการเลื่อนออกไป ใช้จ่ายแบบจุกๆ เริ่มพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และทุกคนนะคะจะต้องใช้สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และในส่วนของการใช้สิทธิ์นะคะ จะต้องดำเนินการใช้สิทธิ์ให้ทันภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ไม่อยากโดนยกเลิกสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสทุกคนต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรก และที่สำคัญในการใช้สิทธิ์จะต้องมีการเติมเงินผ่าน G-Wallet เรียบร้อย เพราะว่าเป็นโครงการคนละครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเติมเงินผ่าน G-Wallet มี สาม ขั้นตอนมาฝากคุณผู้ชมติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถทำได้ สาม ขั้นตอน สาม ช่องทางดังนี้นะคะเพราะอย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนจะต้องมีการเติมเงินผ่าน G-Wallet ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในการใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ ไม่เติมเงินไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ เพราะว่าเป็นโครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกใครที่เติมเป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้จะถนัดมากเลย สามารถทำแบบไม่ต้องกระพริบตาก็ได้ เราก็สามารถเติมเงินได้เลย แต่สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่เพิ่งจะสมัคร G-Wallet แล้วก็เพิ่งที่จะใช้แอปพลิเคชันของทางธนาคารเป็น ก็ต้องทำตามแบบนี้นะคะขั้นตอนเติมเงินด้วยบัญชีธนาคารค่ะคุณผู้ชม เปิดเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะคะ กดเข้าไปที่คำว่า G-Wallet ปุ่มนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเห็นเมนูเติมเงินนะคะ เงินในส่วนของ G-Wallet นะคะ คุณผู้ชมคลิกคำว่าเติมเงิน G-Wallet ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นเมนูถัดมาก็คือจะเป็นเมนูที่ธนาคารต่างๆนะคะขึ้นมาบนหน้าจอของเรา ซึ่งเราทำธุรกรรมทางการเงินไว้กับธนาคารไหน ให้คลิกเข้าไปที่ธนาคารนั้น กรุงไทย ไทยพาณิชย์ กสิกร ที ที บี กรุงเทพนะคะ ธกส ธอส ออมสิน อย่างเงี้ยค่ะ ธนาคารไหนที่เราใช้บริการทำธุรกรรมทางการเงินไว้ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกขึ้นมาทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันหนึ่ง แอปพลิเคชันของทางธนาคาร ใครที่เติมเข้าแอปก็ใช้แอปเลย สอง คิว อาร์ Code ใครอยากเติม คิว อาร์ Code แบบพร้อมเพย์ เลือก คิว อาร์ Code แบบพร้อมเพย์ สาม ใครอยากเติมด้วยตู้ เอ ที เอ็ม เลือกตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะเติมด้วยแอปพลิเคชันให้เลือกเข้าไปที่แอปพลิเคชันของทางธนาคาร แล้วคุณผู้ชมนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเลข ไอ ดี สิบห้า หลัก แล้วก็ทำการคัดลอกออกมานะคะ แล้วก็กดเปิดแอปพลิเคชันในการเติมเงินเลย แล้วก็เลือกในการเติมเงินค่ะ คุณผู้ชม จะมีเมนูให้เลือกเติมเงินนะคะ เลือกเติมเงินผ่านพร้อมเพย์ค่ะ ใส่ ไอ ดี ที่เราคัดลอกมาแล้วค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กดยืนยันแค่นี้ ก็สามารถเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารได้แล้วค่ะ ง่ายๆ ขั้นตอนแรกวิธีแรกนะคะ ส่วนวิธีถัดมาก็คือเติมเงินด้วย คิว อาร์ Code แบบพร้อมเพย์ค่ะ ก็เข้าไปเหมือนเดิมเลยที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเลือก G Wallet เติมเงินเข้า G Wallet นะคะ แล้วก็มีบัญชีธนาคารให้เราเลือกเราก็เลือกเลย แล้วก็ช่องทางที่ให้เลือกนะคะ เลือกเป็น คิว อาร์ Code แบบพร้อมเพย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมกดบันทึกนะคะ ในส่วนของ คิว อาร์ Code ของบัญชีธนาคาร เปิดแอปธนาคารขึ้นมาค่ะ แล้วก็สแกนหรือว่าสแกนจ่ายนะคะ ในส่วนของบางแอปก็จะอยู่ด้านล่าง บางแอปอยู่ด้านบนให้ดูด้วยนะคะ และในส่วนของโหลดรูปภาพไอคอนออกมา กดเลือกคำว่า คิว อาร์ Code ที่บันทึกนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการกดยืนยันก็สามารถเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ได้แล้ว ส่วนพี่น้องประชาชนท่านไหนที่จะเติมเงินด้วยตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนเดิมนะคะ กดหน้าหลักค่ะของ G Wallet นะคะ เติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ หลังจากนั้นมีบัญชีธนาคารที่เราทำธุรกรรมไว้จะปรากฏขึ้นมา กรุงไทยออมสินธกสอย่างเงี้ย เลือกบัญชีไหนธนาคารไหนทำธุรกรรมกับบัญชีไหน เลือกบัญชีนั้น แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมานะคะ สาม เมนูด้วยกัน ก็ให้เลือกเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทำตามขั้นตอนในส่วนของการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ขึ้นมาแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้ค่ะ นี่แหละค่ะคือ สาม ขั้นตอนในการเติมเงินนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ เตรียมความพร้อมเติมเงินเข้า G Wallet ใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งพลัสพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ